สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็กิติมาสาบานดอนพามาเลาะตลาดนัดโคกระบือ ชุมชนตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เปิดทุก เปิดบริการทุกวันศุกร์ค่ะ เบอร์โทรก็โทรหาได้ค่ะ ศูนย์แปด สาม สามหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามแปด ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามห้าค่ะ อันนี้คือเบอร์โทร เจ้าของตลาดนะคะ โทรทาง โทรถามทางไปทางมาได้ค่ะนี่ นี่ที่ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมนะคะ จะพาชมบรรยากาศรอบๆตลาดนะคะ ตลาดเปิดทุกวันศุกร์ค่ะ อันนี้คือจุดศูนย์กลางรวมแบบว่าเพิ่นว่าผู้ใดมีงัวมีควายก็เอามาลงอยู่นี่ แล้วก็ใครอยากได้ก็ มาเอาอยู่นี่ซั่นเพิ่นว่าค่ะ อยู่นี่มี งัวมีควาย ผู้ใดอยากเอามาลงในคอกเอาอยากเอามาลงตลาดก็เอามานี่ ผู้ใดอยากได้ไปต่อก็มาเอานี่นะ มาเอาที่นี่ที่ดอนเตยนะคะบ่แม่นเอานี่นะ มาเอาที่นี่ที่ดอนเตยนะคะ ที่ตำบล ดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ตัวนี้เพิ่นว่าเอิ้นเพิ่นฮ้องแปดหมื่นเพิ่นละโคมนี่ ตัวนี้สี่หมื่น ตัวนี้สามหมื่นห้า อันนี้อันมี มีเบอร์โทรแล้วก็มี บอนถามทางไปทางมา มีราคาบ่ล่ะคะนี่ อันนี้มาถ่ายเบิ่งอันรอบ รอบสุดรอบรอบสุดท้ายเพิ่นมีผู้หนึ่งเพิ่นเอามาใหม่อีกรถหนึ่ง มาถ่ายรอบ รอบมิดไนท์ รอบที่สามรอบที่สี่ พอเพิ่นเอามาเรื่อยๆนะที่ที่แรกว่าสิไปแล้ววันนี้เพิ่นเอามาอีก โอ้ เอามาจากตัวมั้ยนี่ สามสี่ตัว เอามาสามสี่ตัวป่ะคะ คะแม่ลูกนี่ เท่าไหร่แม่ลูกนี่
แม่ลูกแปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ด
แม่น
อืม
แม่ก็มาได้สามสี่เดือนแล้ว
สามสี่เดือนแล้วแม่ฮะ
แม่ แม่น
ตัวนี้ดิ
ทีนี้เศร้าห้า
เศร้าห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เธอก็สองหมื่นห้า
ตัวเทิงนะบ่เทิงนะบ่
แหละมาสี่ตัวนี่แหละ
โอ้เอามาสี่ตัว ตัวเทิงนั่นก็สองหมื่นห้าว่าซั่น สองหมื่นห้า ตัวนี้แปดหมื่นห้าสองหมื่นห้าสนใจอันทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
เจ็ดสี่ศูนย์แปด
จบได้คุยแม่นไปเลี้ยง
ของน้าห้อยกระมวลนะคะนี่
ครับผม
โทรหาเพิ่นใดนะคะ อยู่เซกาเลยเนาะ
ครับอยู่เซกา
เซกาอันนี้อันบ้านดอนเตยใกล้กันจะบอกค่ะมานี่
โอ้ยก็ประมาณสักสี่สิบโลนี่แหละ
สี่สิบโลประมาณสี่สิบโล ใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงอ่ะทักมาได้ค่ะที่เบอร์ในห้อยกระมวลนะคะ
มาเลยโอ้บ่ได้แม่ใหญ่มา
ทักมาเลยค่ะอยู่ใส่แม่ใหญ่ โอ้บ่ได้มาแม่ใหญ่ก็มี โอ้เขายาว เขายาวอ่ะสิ มานั่งกันบ่ ใส่ละ เท่าไหร่นะ สี่สิบห้า อันนี้สี่สิบห้า โอ้เขา เขาหยังอันนี้เอิ้นเอิ้นเขาหยัง เขาลอย เอิ้นว่าเขาลอยตัวนี้ซะ ตัวนี้เขาลอยสี่สิบห้านะคะ ลูกเทิกเนาะ อันนี้อันนี้ของในห้อยจริงแม่นบ่อันนี้เบอร์โทรเลยค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เห็นเห็นในจื้ออยู่ของเบอร์โทรของเบอร์จื้อ อามาน้ำกันเมื่อกี้นี่บ่
เริ่มมาวันกันมีญาติ
อามาเท่านี้บ่
เออมาเท่านี้ละมาลงในตลาด
อันนี้เอิ้นเขาลอยติ เขาลอยติ อามามาจะเครือแล้วตลาด
เริ่มมาสัก
พร้อมจะเริ่มมา พร้อมจะเริ่มมาผู้ทายทำมาสองสามเทื่ออะไรได้ พอดีวันนี้พระว่าอัน ตลาด นัดโคกระบือดอนเตยก็เลยมานะคะ อันนี้เลยตะเวน ตะเวนขึ้นแล้วบรรยากาศก็พอดี เบอร์มีอยู่สองสามคลิปนะคะ เบิ่งได้ค่ะเบอร์โทรก็อยู่น้ำนี้แหละค่ะอยากได้ราคาใดก็โทร ถามโทรหาได้ค่ะ เบอร์เจ้าของตลาดกับเบอร์ แม่ฮ้อยก็ดีค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าอยากได้ก็โทรถามเจ้าของตลาดได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนนั้น ผู้ใดเอางัวเอาควายมาก็เพื่อนก็เอามาไว้ในในตลาด แค่นี้เจ้าของตลาดกันแต่ว่า เอามาไว้เด้อ แล้วเฮาสิเบิ่งใครอยากได้ก็มาเบิ่งเลือกหม่องนี้ ใครอยากขายก็เอามาไว้นี้ใครอยากซื้อก็มาเลือกที่นี้ มาเลือกที่ดอนเตยที่ตลาดดอนเตย อันนี้คือมีราคาหมดแล้วมีเบอร์โทรหมดแล้วค่ะ มีอยู่ หลายคลิปอยู่ถ่ายเอา เพราะว่าเพิ่นทยอยเอามาเรื่อยๆนะก็เลยถ่ายเป็น บ่ได้ถ่ายยาวถ่ายเป็นตอนเป็นตอน อันนี้คือบรรยากาศดอนเตย ดอนเตย วันนี้ก็พบพ้อกันอีกนะคะ วันนี้อันถ้าไปหมองใดก็สิได้บอกค่ะ ว่าจะไปหมองใดแน่เพราะว่า ช่วงนี้กับโควิดก็เปิดแล้ว ไม่ล็อกแล้วพอละเปิดตลาดทุกที่แล้วไปได้ซะพอละ เปิดทุกที่แล้วที่สกลนครนะที่สกลนครก็มีหลายที่นะคะหลายบอน วันศุกร์นี่ก็พร้อมกันกับมีท่าแหล กับดอนเตยนี่นะคะ เมื่อวันเสาร์ก็มีอยู่ท่าแหลอีกท่าแหลกับ ตลาดตอเจริญนะคะ ตอเจริญอำเภอวานอน จังหวัดสกลนครแต่ที่ดอนเตยนี่อำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ที่เราหนองยางกะ ที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ แล้วก็จะมีอยู่ อยู่ดงมะไฟ ดงมะไฟนี้กะ สกลนครนะคะ ดงมะไฟนี่ ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร
บอกนายโยบอกพรดอกจะพัน ขายแบ่งแสนเอ็ดแปดพันแล้วแห่งแสนเอ็ดพัน ไปขายหุ้นแสนสอง
อันนี้ ที่ที่นัดหมาย
แบ่งมาเบิ่งเพื่อนบ่ดึงออกมาจากคอก
นัดหมายว่าเอาเมื่อนี้จะเอาควายไปลงเด้อจะเอางัวไปลงเด้อนะ อยู่ที่ดอนเตยเนี่ยวันนี้ก็นายฮ้อยก็อยากมาเบิ่งอยากไปซื้อไปเลี้ยง อยากซื้อไปอย่างกะมาเบิ่งที่ดอนเตยได้ค่ะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆตั้งหน่อย อันนี้คือสถานที่ ออกจากบ้านโมมอนมาประมาณสองโลเนี่ยค่ะ บ้านโมมอน จะ
มาใส่ออกจากอากาศ
ออกจากอากาศมา
ออกจากอากาศมาดอนทอยมาดอนดอกไม้เลี้ยวเขา
ดอนทอยนาหนองไม้
เลี้ยวเข้าสะพานดอนหลวง
ดอนหลวง
ครับ
ดอนหลวงก็มา จะมาเลี้ยวอยู่อัน
เขามาดอนหลวงก็มาเลี้ยวในกลางบ้านแคมทางสายวัดมันตามทางมา
กลาง เส้นหน้าวัดเนาะ
เส้นหมูม่นหาดแพงว่าซั่นออก
เส้นมมนหาแพง
ครับ ออกดอนเตย
ออกดอนเตย
ออกทางดอนเตย
เลี้ยวเส้นมมนหาดแพง แล้วอันนี้จะไปบ้านไหนต่อจากนี้ไป
ออกออกจากนี้ก็ไปดอนเตยไปพุ่นล่ะครับสามผงออกไปหาดแพง
ไปสามพงโอ้
ไป
จะไปเส้นสามพงเนาะ
ครับ
จะออกมาเส้นสามพง แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าตลาด ดอนเตย
ระหว่างหมูม่นกับดอนเตย
ระหว่างมอมอนกับดอนเตย
หมูม่นเลยครับ
อยู่อันอยู่เครื่องกลางระหว่างมอมอนกับดอนเตยนะ แม่นบ่คะ
แม่น
ออก
กึ่งกลางพอดีเลย
กึ่งกลาง
ครับ
ตลาดอยู่กึ่งกลางของมอมอนกับดอนเตย ออกจากมอมอนมาแล้วก็ ประมาณโลหนึ่งก็ฮอดดอน ตลาดดอนเตยแล้วก็อีกไปหนึ่งก็ไปดอนเตยนะ มีป้ายเข้ามาทางซ้ายมือนะคะ ตลาดนัดโคกระบือ ดอนเตย ตำบลดอนเตยอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะคะ โทรถามอันเจ้าของตลาดอะไรคะ ถามทางไปทางมาก็ดี
ถามได้ครับโทรถามได้
ถามได้โทรถามได้นะ
โฮมเล่นี่เพิ่นอยากได้แปดหมื่นครับสมราคารถครับ
ค่ะโคมนี่แปดหมื่น
แม่เล่นี่
แปดหมื่น แม่เล่นี่บ่ เพิ่นได้แปดหมื่นโทรหาได้
โทรหาผมก็ได้โทรหาเบอร์ผม
เบอร์อันเบอร์อันนี้แล้วนะ
ครับโทรหาผมอย่างว่าดีครับ
โทรหาเจ้าของตลาดนะคะ
แม่เล่นี่ครับ
แม่เล่นี่บ่
ย่างได้เลยว่าเห็นเป็นน้ำ
แปดหมื่นพอแล้วโทรหาเจ้าของตลาดได้ค่ะ เบอร์โทรที่อัน
ย่างได้เลย
ที่ที่อยู่ในต้นไม้นะคะ
เรา
แปดแปด
ครับ
ศูนย์แปดแปด สามหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามห้านะคะ เบอร์โทร ถามทางไปทางมาถามว่ามีงัวบ่มีควายบ่ติดต่อไทยค่ะที่เจ้าของตลาดค่ะนี่ ที่ศูนย์แปดแปดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสามห้าค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนเตยค่ะ อันนี้รถอันนี้เพิ่นส่งได้ทุกที่นี่ ส่งได้ทุกที่พุ่นนะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม ค้าขายร่ำรวยค่ะเฮงๆปังๆค่ะโชคๆหมานๆค่ะเงินเต็มกระเป๋าค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะโชคดีจงเป็นของท่านทุก โชคดีจงเป็นของทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า